โลกใบที่ 9 และ Planet9TV สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมสิ่งปริศนาบนอวกาศทั้งที่พิสูจน์ได้และยังคงเป็นปริศนาอยู่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ปริศนาบนอวกาศเรื่องที่ 1 อาทิตย์ทรงกลดเหนือฐานปล่อยจรวด วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2010 แหลมคเนเวอรัลทำการปล่อยยานแอลาสธาเพื่อติดตั้งหอสังเกตการพลวัตสุริยะของนาซาที่มีมูลค่าสูงถึง 810 ล้าน คาดกันว่าดาวเทียมนี้จะส่งข้อมูลกลับมามากกว่า 50 เท่าของภารกิจนาซาอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ โรมิโอเดเชอร์คอยบันทึกภาพการปล่อยตัวจรวดในวันนั้น ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์สังเกตเห็นสีสเปกตรัมที่สวยงามมาก คล้ายกับสีของเพชรบริเวณฐานปล่อยจรวด ในขณะที่ผู้ควบคุมภารกิจการปล่อยจรวดกลับเพิกเฉยกับเหตุการณ์นี้ และเมื่อจรวดบินเร็วเหนือเสียง ท้องฟ้ารอบๆจรวดยิ่งดูแปลกขึ้น มันปรากฏเป็นภาพคล้ายแรงกระเพื่อมของน้ำขยายเป็นวงกลมออกไป จากเล็กๆก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว เดเชอร์ถ่ายภาพเห็นลำแสงสีขาวที่คอยไล่ตามจรวดไป ซึ่งนิกโป๊ปกล่าวว่ามันเป็นการเคลื่อนที่เร็วเกินไปอย่างเหลือเชื่อ และเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาคาดการณ์ว่าสีสเปกตรัมตรงฐานปล่อยจรวดช่วงแรกอาจมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนในวันนั้น ซึ่งดูเหมือนเส้นทางสายรุ้ง แต่จริงๆมันคืออาทิตย์ทรงกลด เพราะมันไม่ใช่ละอองน้ำอย่างสายรุ้งแต่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์สภาพอากาศเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าทรงกลดน้ำแข็ง อาทิตย์ทรงกลดเกิดจากการที่แสงเคลื่อนที่ผ่านคลื่นน้ำแข็งขนาดเล็กจำนวนมาก ซึ่งเป็นเสมือนปริซึมชิ้นเล็กๆที่สะท้อนแสงอาทิตย์จนทำให้เรามองเห็น โดยจรวดที่ถูกปล่อยออกไปได้บรรลุถึงความดันพลวัตและแรงต้านทานที่สูงที่สุด พร้อมกับพุ่งชนกับอาทิตย์ทรงกลด อธิบายได้ว่าภาพที่คล้ายแรงกระเพื่อมของน้ำอาจเกิดจากการที่จรวดบินด้วยความเร็วเหนือเสียง และได้ทำการส่งสัญญาณกับชั้นบรรยากาศล่วงหน้าด้วยการช็อกออกไปข้างหน้า ซึ่งการช็อกไปข้างหน้าจะเคลื่อนตามด้านหลังจรวดมาเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์นี้ไม่สามารถยับยั้งความตั้งใจที่จะติดตั้งหอสังเกตการพลวัตสุริยะให้สำเร็จ ปริศนาบนอวกาศเรื่องที่ 2 รอยแผลสามเหลี่ยมบนดาวเคราะห์น้อย ปี 2011 ยานอวกาศดอนเดินทางไปยังเวสตา ดาวเคราะห์น้อยที่สว่างที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล ที่มีอายุถึง 4,500 ล้านปี ยานตรวจพบรอยที่แปลกประหลาดมาก รูปร่างเหมือนสามเหลี่ยมดำขนาดใหญ่ฝังอยู่ในผิวหินของดาว ในอวกาศไม่เคยพบรูปร่างสามเหลี่ยมมาก่อน คาดว่าอาจเป็นรอยพุ่งชนของ UFO บนเวสตา เรื่องของสามเหลี่ยมยักษ์สีดำนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยอย่างในเบลเยียม ที่มีสามเหลี่ยมบินแซงเครื่อง F-16 ของนาโต้ น่าแปลกใจว่าทำไมมีคนเดินทางมาที่ดาวนี้ เวสตานั้นมีแร่โลหะอย่างทองคำและแพลตินัมที่มีความบริสุทธิ์มากกว่าพื้นผิวโลกหลายเท่า การค้นหาแร่เหล็กใต้พื้นผิวเวสตานี้อาจฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่การทำเหมืองอวกาศกำลังจะกลายเป็นทางเลือกในอนาคต เพราะหลายคนประเมินค่าของดาวเคราะห์น้อยได้ถึง 96 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเท่าๆกับ GDP ของโลกทั้งใบ มหาเศรษฐีหลายคนในฮอลลีวูดกำลังหาทางทำเหมืองในดาวเคราะห์น้อยใกล้โลก แต่เทคโนโลยีที่มีตอนนี้ไม่อาจเจาะหินยักษ์ในอวกาศได้ นักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ริชาร์ดไม่ยอมรับทฤษฎีการพุ่งชน ไม่ว่าร่องรอยบนเวสตาจะมาจากการทำเหมืองแร่หรือไม่ แต่ด้วยตัวของมันเองได้ทำให้คนอยากเข้าไปยึดครองมัน ปริศนาบนอวกาศเรื่องที่ 3 ทฤษฎีกาแล็กซี่ความเร็วแสง การไขปริศนาในจักรวาล สิ่งที่เราเชื่อถือได้คือกฎของฟิสิกส์ นักวิทยาศาสตร์พบวัตถุกว่า 1,000 ชิ้นที่เดินทางเร็วเกินคาดคิดและไม่เป็นไปตามกฎพื้นฐานของจักรวาล ในเดือนธันวาคม 1995 ศาสตราจารย์บ๊อบวิลเลียม ใช้กล้องจุลทรรศน์ฮับเบิลส่องเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่บนท้องฟ้า เขาพบว่าบนนั้นมีกาแล็กซี่จำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่แทบมองไม่เห็น กาแล็กซี่นั้นเดินทางไวกว่าความเร็วแสง ทั้งที่ทุกอย่างในธรรมชาติมีความจริงพื้นฐานเหมือนกันคือ ความเร็วแสงเป็นความเร็วที่สูงที่สุด ถ้าสิ่งไหนฝืนกฎนี้มันจะพังทลาย ทุกคนต่างสงสัยว่าไอน์สไตน์ถูกต้องหรือพลาดบางอย่างไป หรือวัตถุที่เห็นจะไม่ใช่กาแล็กซี่อาจเป็นเทคโนโลยีวาร์ปแต่มันก็เกินความสามารถของมนุษย์ในตอนนี้ หรือถ้าสิ่งที่เห็นคือกาแล็กซี่จริง เป็นไปได้ว่าอาจเกิดจากการที่บรรยากาศงอตัวตามทฤษฎีของไอน์สไตน์เหมือนที่เราเห็นรถไฟเคลื่อนที่ และความดันอากาศขยายตัวทำให้เรามองดูเหมือนรถไฟเคลื่อนที่ห่างจากกันด้วยความเร็วสูง นี่อาจใช้อธิบายบรรยากาศที่ขยายตัวจนกาแล็กซี่เคลื่อนที่เร็วเหนือแสงได้ อย่างไรก็ตามมันใช้อธิบายได้แค่บางส่วน นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามไขปริศนานี้เพื่อที่จะได้ทฤษฎีใหม่ขึ้นมา ปริศนาบนอวกาศเรื่องที่ 4 บูมเมอแรงในอวกาศ 2 ปีครึ่งที่ผ่านมา หลังจากกระสวยโคลอมเบียเดินทางมายังโลก นาซาได้ส่งกระสวยอวกาศดิสคัฟเวอรี่ไปยังวงโคจร โดยต้องการนำขึ้นไปจอดบนสถานีอวกาศนานาชาติเพื่อส่งเสบียง นาซาได้ค้นพบหลักฐานความเสียหายบนเกราะกันความร้อน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับลูกเรือดิสคัฟเวอรี่ทั้ง 7 คนผู้เชี่ยวชาญของนาซาพบว่าบริเวณเล็กๆของเกราะกันความร้อนถูกทำลายตอนปล่อยตัว ถ้าไม่ทำการซ่อมแซมจะทำให้เกิดอันตรายเมื่อกระสวยกลับมายังโลก นี่เป็นครั้งแรกที่นักบินอวกาศจะต้องซ่อมบริเวณท้องกระสวยอวกาศ ผู้ชำนาญการพิเศษสตีฟโรบินสันเสี่ยงชีวิตเพื่อต้องการให้ลูกเรือกลับบ้านอย่างปลอดภัย การยืนบนอวกาศนั้นทำได้ยากมาก ถ้าเผลอหลุดออกไปจากสถานี ตัวนักบินก็จะลอยออกไปทันที โรบินสันทำได้ดีมาก แต่เมื่อกระสวยกำลังจะกลับมายังโลกกล้องได้จับภาพวัตถุประหลาดที่ลอยเข้ามาได้ มีคนอธิบายว่านั่นคือบูมเมอแรง วัตถุที่พุ่งเข้ามาในทิศหนึ่งและเปลี่ยนทิศทางและพุ่งออกไป มีคนคาดการณ์ว่ากระสวยอาจถูกติดตามอยู่ เพราะปกติวัตถุจะไม่เปลี่ยนทิศทางนอกจากมันจะถูกควบคุมไว้ ในทางวิทยาศาสตร์บูมเมอแรงคือขยะในอวกาศ ซึ่งอาศัยชั้นบรรยากาศโลกในการเดินทาง ภาพปรากฏการณ์นี้เป็นที่จับตามองในโลกโซเชียลและทุกคนตั้งตารอดูการกลับมาของมัน ปริศนาบนอวกาศเรื่องที่ 5 ร่องรอยของผู้มาเยือนบนดาวอังคาร เดือนพฤศจิกายน 1971 หลังจากการเดินทางไปดาวอังคาร 5 เดือนครึ่ง ยานสำรวจแบบไม่มีคนคุมมาริเนอร์ไนน์เดินทางไปในพายุฝุ่นรุนแรงพัดนานกว่า 2 เดือน ก่อนที่ยานจะส่งภาพบนพื้นผิวดาวอังคารกลับมา นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นดาวเคราะห์ที่มีความซับซ้อน เขาพบรอยที่ประหลาดมาก เพราะบางรอยก็เริ่มขึ้นมาเฉยๆ บางรอยก็วนจบแบบครบวงกลมหรือวงรี รอยเป็นเส้นวกวนและม้วนไปมา บางรอยมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ซึ่งทำให้คาดเดาได้ว่าอาจไม่ใช่ยานนี้ที่ค้นพบเป็นครั้งแรก อาจจะมีสัตว์หรือยานพาหนะรวมถึงปรากฏการณ์อื่นๆ ที่ทำให้เกิดรอยนี้อยู่ก่อนแล้ว นี่เป็นสิ่งที่ต้องสืบค้นต่อไป โดยอาศัยการเข้าไปสำรวจเพื่อรู้ข้อมูลให้มากขึ้น เป็นไปได้ว่ามันอาจเป็นก๊าซเดวิล คือพายุหมุนเล็กๆที่เกิดจากอากาศร้อนลอยตัวขึ้นบนโลก มันอาจจะเกิดขึ้นในทะเลทราย ก๊าซเดวิลบางลูกพัดสูงกว่า 3 ไมล์ บางลูกสูงจนขนาดเท่ากับเทือกเขาเอเวอเรสต์ มันไม่มั่นคงและเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงเห็นว่าคำอธิบายก๊าซเดวิลเป็นแค่ทฤษฎี ปริศนาบนอวกาศเรื่องที่ 6 หลุมยักษ์บนดวงอาทิตย์ กรกฎาคมปี 2013 ศูนย์อวกาศกอดเดิร์ด สำนักงานใหญ่ของหอสังเกตการณ์ทำภารกิจโครงการสำรวจดวงอาทิตย์ด้วยกล้องโทรทัศน์อวกาศโซโฮ โครงการโซโฮเป็นระบบเตือนภัยล่วงหน้าเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่อาจมีผลกระทบต่อโลก นักวิทยาศาสตร์ตรวจหาข้อมูลจากดาวเทียมและพบเงาขนาดยักษ์ที่เคลื่อนผ่านดวงอาทิตย์ มีหลุมยักษ์ขนาด 500,000 ไมล์ไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไร แต่อาจมีอันตรายต่อโลก ความร้อนที่ลดลงของดวงอาทิตย์เพียง 7% ก็มีผลให้โลกเรากลับไปสู่ยุคน้ำแข็งอีกครั้ง ดาวเทียมนาซาเห็นหลุมดำนี้ชัดเจน นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้กล้องไฮเทคมองเห็นสิ่งที่ปรากฏในสเปกตรัมอัลตราไวโอเลตคือหลุมที่ดูแปลกไป บริเวณที่เป็นหลุมเต็มไปด้วยแก๊สที่เย็นกว่าบริเวณรอบๆ มันคือมวลความเย็นในชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์แต่มันร้อนกว่าล้านองศา นักวิทยาศาสตร์สุริยะเรียกมันว่าหลุมโคโรนา มันอยู่ในตำแหน่งที่จะปล่อยรังสีอาทิตย์สู่โลก มันสามารถพ่นอนุภาคข้ามห้วงอวกาศด้วยความเร็ว 1,500,000 ไมล์ต่อชั่วโมง และถ้าโลกมาขวางทาง เราจะเจอกับพายุสุริยะ พายุสุริยะจะทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในโลกเราซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้ามันมาถึง สัญญาณแรกคือแสงขั้วโลกออโรราที่พยายามต่อสู้เพื่อป้องกันโลกของเรา โดยการดูดซับพลังงานจากอนุภาคที่โหมเข้ามา2 วันหลังจากที่ค้นพบหลุมดำมืดนี้ แสงสีมากมายปรากฏขึ้นทางตอนเหนือและจางหายไป นักวิทยาศาสตร์โล่งใจที่พายุทำให้เกิดแค่แสงสี เพราะเขาตระหนักดีว่าดวงอาทิตย์มีพลังงานมาก และอาจกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของเราในอนาคตก็เป็นได้ ปริศนาบนอวกาศเรื่องที่ 7 ดาวเอเลี่ยนกับปริศนารังสี X ในปี 2010 กล้องโทรทัศน์จันทราของนาซาตรวจพบสัญญาณรังสี X ของกลุ่มดาราจากที่ชื่อเมฆแมเจลแลนเล็ก ช่วงแรกนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่ารังสี X นั้นมาจากพัลซาร์ มันคือดาวนิวตรอนที่หมุนด้วยความเร็วสูง ซึ่งเกิดขึ้นจากการดับของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ โดยเมื่อดาวฤกษ์ดับ มวลของมันจะควบแน่นกลายเป็นลูกทรงกลมขนาดเล็กและจะปล่อยรังสี X ออกมา แต่พัลซาร์ที่ตรวจพบนี้ใช้เวลาหมุนถึง 18 นาที ซึ่งนานมากจนผิดปกติ น่าสงสัยว่ารังสีพลังงานสูงที่แผ่ออกมาจากอวกาศนี้ไม่ใช่พัลซาร์ แต่มันคือร่องรอยการเดินทางข้ามอวกาศโดยอาศัยแรงผลักของการเคลื่อนที่ โดยปกติการที่อะไรจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจะต้องมีแรงปฏิกิริยาตามกฎของนิวตัน วิธีหนึ่งคือการเผาผลาญเชื้อเพลิงเคมี อีกวิธีคือการโยนระเบิดเล็กๆไว้ข้างหลังวัตถุแล้วแรงระเบิดจะผลักวัตถุไปข้างหน้า ในอดีตเราจะทำแบบนั้นได้ในระเบิดนิวเคลียร์ โครงการโอไรอันในปี 1950 เกิดขึ้นจากการที่นาซามองว่าอาจใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในการขับเคลื่อนโคโลนีที่มีขนาดเท่าตึก Empire State ไปยังดาวอังคาร โดยใช้ระเบิดในการส่งตัวยานออกไป และใช้ระเบิดอีกหลายครั้งขณะที่ยานอยู่ในชั้นบรรยากาศ แต่โครงการนี้ก็ถูกยกเลิกไปในปี 1964 เพราะสนธิสัญญาทดลองนิวเคลียร์ แต่นี่เป็นโครงการที่เกิดบนโลกมนุษย์ ต่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอวกาศ นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามหาคำตอบของพัลซาร์ที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกตินี้ต่อไป มาถึงปริศนาบนอวกาศเรื่องสุดท้ายกันแล้วค่ะ ปริศนาบนอวกาศเรื่องที่ 8 ปริศนาแถบไคเปอร์ เดือนสิงหาคมปี 2001 ในฮาวาย เจเจ เคปรา ใช้กล้องโทรทัศน์มองหาแถบไคเปอร์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในระบบสุริยะ เขาใส่ข้อมูลในกล้องเพื่อติดตาม 2001 QW322 และพบว่าวัตถุนี้ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ แต่มีบางอย่างอยู่คู่กับมันด้วย เรียกว่าวัตถุแบบคู่ทวิภาค มันเป็นดาวเคราะห์น้อย2ดวงที่ยึดติดกันด้วยแรงโน้มถ่วงของตัวมันเอง ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะมันอยู่ห่างกันเกือบ 80,000 ไมล์หรือ 2 เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของโลก นอกจากนี้ยังมีดาวเคราะห์อีกมากมายโคจรและยึดติดกันแบบนี้อยู่ภายนอก ทฤษฎีที่สามารถอธิบายการลดลงของแถบไคเปอร์ได้คือ ดาวเคราะห์ก๊าซขนาดใหญ่อย่างดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวเนปจูน และยูเรนัส อาจไม่ได้เกิดขึ้นในจุดที่ตั้งอยู่ในตอนนี้ ด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วง มันจึงขจัดวัตถุส่วนใหญ่ที่เคยเป็นส่วนประกอบของแถบไคเปอร์ออกไป โดยมันกระจายน้ำหนักตัวเองไปรอบๆ อีกทฤษฎีบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ดาวต่างๆ จะดึงเอาวัตถุที่อยู่ตรงแถบไคเปอร์ออกไปด้วย เพื่อหาคำตอบ นาซาได้ตั้งภารกิจ New Horizon ส่งยานไปยังดาวพลูโตเพื่อการสำรวจและส่งข้อมูลกลับมา